เราเข้าใจได้ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นธรรมชาติ ทุกสิ่งทุกอย่างเรากำหนดมีสติ มีความระลึกได้มีสัมปชัญญะมีความรู้ตัว อยู่ตลอดเวลา เมื่อมันเกิดขึ้นเรายับยั้งชั่งใจได้แม้เราอยู่นั่งอยู่ในที่ความวุ่นวาย แต่จิตใจเราก็ต้องสงบ เพราะว่าความสงบเกิดขึ้นจากการ ประพฤติปฏิบัติ ธรรมะ ปฏิบัติสมถกรรมฐาน สมถะก็คือที่ตั้ง กรรมฐานก็คือ การ ปฏิบัติ การปฏิบัติ ให้ไปสู่สมถะคือความ ที่ตั้งแห่งความสงบ อันนี้สมถกรรมฐานก็หมายถึงว่า สิ่งที่ มันเกิด ความสงบขึ้นภายในใจ ทีนี้ก็สมถกรรมฐานหนึ่งแหละ วิปัสสนากรรมฐานสอง ก็คือ คำว่าวิปัสสนาก็คือความรู้แจ้ง วิปัสสนากรรมฐานก็คือ การ ทำให้เกิดความรู้แจ้งขึ้นในใจ ของเรา เมื่อเรารู้แจ้งในสิ่ง ที่เป็นธรรมชาติในสิ่งที่เป็นตัวของเราในสิ่งที่ เป็นความรู้สึก เป็นอารมณ์ทางจิต เป็นอารมณ์ทางใจของแต่ละบุคคล เมื่อเราเข้าใจเมื่อเรารู้แล้ว เมื่อเราเรียนรู้จาก เกิดขึ้นจาก ที่เราได้ปฏิบัติ สมถกรรมฐานแล้วก็การ ที่เราจะมีสมถกรรมฐาน เราก็ ปฏิบัติตัวให้ เป็นผู้สงบก่อน ก็คือสงบจาก กายสงบ เมื่อมันสงบ คือเราก็ปฏิบัติศีลก่อนนะ เรามีศีลแล้ว ศีลนี้ทำให้ปฏิบัติทางกายให้สงบ คือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดหลอกลวง แล้วก็ไม่ดื่มสุราเมรัย อันนี้แหละคือเราปฏิบัติศีลแล้วเมื่อเราปฏิบัติศีลได้ มันก็เป็นสมาธิ สงบกายแล้วเป็นสมาธิก็คือสงบใจ สมาธิหมายถึงเอาทางด้านจิตใจอย่างเดียว กายเราจะมีสมาธินั่น มันสักแต่ว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟเป็นสักแต่ว่า สิ่งที่ เป็นรูปร่างเฉยๆมันไม่ได้ว่าให้มันเป็นสมาธิส่วนสมาธินั้นมันเป็น ทางด้านธาตุวิญญาณ สมาธิเกิด ขึ้นทางใจสมาธิ เกิดขึ้นทางให้จิตใจเรา ยับยั้งชั่งใจได้ทันรู้ จากธรรมะ ที่มันเป็นหลักความจริงมีอยู่3ประการก็คืออนิจจัง เมื่อเราเข้าใจในสังขาร ในสิ่งต่างๆที่มันเป็นของชั่วคราว แม้ครองร่างกายนี้เราครองร่างกายนี้ไปก็ไม่ถึง100 ปี บางคนก็ ไปตั้งแต่ เล็กก็มีบางคนก็ไปตั้งแต่ อยู่ในท้องก็มีบางคนก็ไป แล้วแต่ภาวะบุญกรรมนำแต่งเนาะ อันนี้แหละจึงเป็นหลักสำคัญ อนิจจังก็หมายถึงว่าสิ่งที่มัน แตกดับมันชั่วคราว คำว่าอนิจจังคือเป็นสิ่งที่ไม่ถาวร มันเป็นอนิจจัง เป็นความไม่เที่ยงเมื่อมี ทางด้านจิตใจ ก็ ทางด้านความรู้สึกก็เป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง วันวันหนึ่งเรารู้สึกได้ทั้งทุกข์ทั้งสุข ทั้งเจ็บทั้งปวดทั้งร้อนทั้งหนาว ทั้งหิวทั้งกระหาย ทั้ง หลายหลายอย่าง ที่มันเกิดขึ้นจากความคิด ความคิดเป็นของที่ฉับไว เราต้องกำหนดรู้ทันความคิดรู้ไปก่อนความคิด เรามีกรอบ อยู่ กรอบเรามีกรอบความคิดเราต้องใส่กรอบไว้กรอบของสมาธิ กรอบของความคิดก็คือ สติ สัมปชัญญะนี่แหละเป็นกรอบมันเป็นฝาปิด สติก็คือ ความระลึกได้ยับยั้ง ยับยั้งเป็นกาว เป็นกาวของความคิด ทีนี้สัมปชัญญะก็คือสติ สัมปชัญญะก็คือความรู้ตัวอันนี้ก็เป็นฝา เป็นฝาแห่งความคิดเราเอาความคิดไปใส่ในกล่อง ของสติ ความ ระลึกได้ไว้นะแล้วก็เอา ความคิดเนี่ยเอาไปใส่ไว้ในกล่อง แล้วก็ปิดด้วย สัมปชัญญะก็คือความ รู้ตัวเสมอว่าถ้ามันจะทะลุออกมาถ้าเราเปิดฝาออกมา ความคิดมันก็วิ่งไปไหนมันก็วิ่งไปสู่ความโลภความโกรธความหลง วิ่งไปสู่ที่ต่ำแล้วก็ มองมันดูได้เขาไม่ให้เราไม่ให้เราคิด ไม่ได้ห้ามไม่ให้เราคิดนะ แต่ว่า เมื่อเราคิดแล้วเรากำหนดรู้ทัน กำหนดรู้ว่ามันคิดไปยังไงสารพัดที่มันจะคิด ต้องยับยั้งด้วยเอาความคิดเนี่ยเราก็จัดระเบียบความคิดของเราใหม่ ความคิด ที่มันฟุ้งซ่าน ที่มันออกไปแล้วก็ <coughs> ที่มันออกไปเราก็ยับยั้งด้วยสมาธิ การนั่งสมาธิหนึ่งหมายความว่า เราใส่กรอบความคิดของเรา ให้มัน มาอยู่ ในสุ่ม เหมือนกับเอาไก่ไปขังไว้ในสุ่ม นั่นแหละแล้วก็ เขาเรียกว่าจัดที่จัดทาง ให้มันเป็นสมาธิซะมันเป็นสมถะก็คือเป็นความสงบขึ้น เมื่อมันเป็นสมาธิแล้วมันก็จะเป็นความสงบขึ้น ทางด้าน จิตใจของเราก็สงบ อันนี้แหละ ทางพระพุทธศาสนา เขาจึงจำลอง เขาจึงว่าเป็นศีลสมาธิและก็ปัญญา สมาธินี่คือสมถกรรมฐาน แล้วก็ปัญญาก็คือวิปัสสนากรรมฐาน สมาธิสามารถตัดกิเลสได้ชั่วคราวในขณะที่เอาสมาธิข่มไว้ เรียกว่า ข่มไว้ชั่วคราว เหมือนกับไม้ที่ไปทับหญ้าอยู่ เมื่อเปิดหญ้าเมื่อเปิดไม้ออก หญ้าก็จะเขียวขึ้นมาเหมือนเดิม สมาธิก็เหมือนกันนั่งหลับตา การนั่งหลับตาอยู่มันก็กินข้าวไม่ได้ มันก็ ใช้เวลาแค่ยังชั่วคราวเท่านั้นเองการนั่งสมาธินะ แต่ สวิปัสสนากรรมฐานมีสติ รู้แจ้งเห็นจริงลืมตาขึ้นก็รู้แจ้งเห็นจริงอยู่ในใจอยู่ในธรรมะของพระพุทธเจ้า เมื่อ มันรู้แจ้งเห็นจริงแล้วมันจึงมีสติ สมาธิเราเอาไว้ ด้วยกรอบของสติ นะ ทีนี้เราเอาความคิด เอาความคิดออกไปทั้งเอาความคิดและเอาสมาธิ ที่มันเป็นสมาธิดีแล้วก็เอาไว้ในกล่อง ของสติแล้วครอบด้วย สัพพัญญะความรู้สึก อันนี้ เราก็เอาไว้ในกล่องในกรอบอย่างดีมันก็เป็นปัญญา วิปัสสนากรรมฐานก็คือความรู้แจ้ง